อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาวโยเถื่อนทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ YulgangOriginz เช่นเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวอ่าให้ไปดูบรรยากาศล่าบอสช่วงเช้าหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะออกไปทำงานกันแล้วนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่ตื่นนะครับผมก็เลยไปได้บอสรอบเช้ามาประมาณห้าหรือหกตัวไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวท้ายคลิปเราไปเปิดกล่องบอสดูดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรบ้างซึ่งอ่าบอสเนี่ยผมเคยได้ความดีเคยได้ป้ายความดีอ่ะสองพันก็ก็เคยได้นะเออฟุกแล้วก็กล่องอ่ามีโอกาสได้ลุ้นกล่องเซตดีแปดสิบด้วยนะครับผมอ่าแต่ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวพอล่าบอสเสร็จเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูด้วยนะครับว่าจะจะเกลือหรือเปล่านะครับอ่าไปติดตามรับชมกันครับ
<sighs> ผมว่าผมจะไปนั่งสมาธิ บนยอดภูเขาทิเบต แล้วก็บรรลุธรรมนะครับ อืม
ทุกดวงดาวที่มันได้วนอยู่ข้างข้างเธอ เทียบไม่ได้เลยกลับไปหน้าเธอ ใครก็แพ้ทุกลายทุกดวงดาวที่มันได้วนอยู่ข้างข้างกาย อยากจะ bye bye เธอจะ bye bye ทำให้ใจสลายไปหลายห่างจากเธอไปกี่พันครั้ง baby ฉันว่ามันก็คงจะคุ้มละมั้งที่ยืมตัวเธอไปฝัน เธอสถิตอยู่ข้างในนั้นฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เธอเป็นคนที่น่ารักไม่เหมือนใคร เพียงแค่เห็นเธอก็ทำให้ชื่นใจ ถึงว่าเธอจะทำให้ช้ำใจ เธอไปคุยคนนู้นทีเธอไปคุยคนนี้ทีหัวใจฉันสลายหายไปและไม่เคยมีดีทักไปหาตอนตีสี่ เธอบอกว่าเธอทำงานเธอเห็นฉันเป็นสาวว่าเห็นหน้าคงเกะกะสายตาใช่ไหมฉันเข้าใจ แค่เพียงได้เห็นเธอ ทุกดวงดาวที่มันได้วนอยู่ข้างข้างเธอ เทียบไม่ได้เลยกลับไปหน้าเธอ ใครก็แพ้ทุกลายทุกดวงดาวที่มันได้วนอยู่ข้างข้างกาย อยากจะ bye bye เธอจะ bye bye ทำให้ใจสลายไปหลาย คนที่ฉันยอมทุกทน แค่ได้เห็นเธอในสายตาเพียงพอแล้วในทุกเวลา ที่ฉันยอมทุกทน แค่ได้เห็นเธอในสายตา เพียงพอแล้วในทุกเวลา ทุกดวงดาวที่มันได้วนอยู่ข้างข้างเธอ เทียบไม่ได้เลยกับไปหน้าเธอ ใครก็แพ้ทุกลายทุกดวงดาวที่มันได้วนอยู่ข้างข้างกาย อยากจะ bye bye เธอจะ bye bye ทำให้ใจสลายไปหลายดาวที่มันได้วนอยู่ข้างข้างเธอ เทียบไม่ได้เลยกับไปหน้าเธอ ใครก็แพ้ทุกลายทุกดวงดาวที่มันได้วนอยู่ข้างข้างกาย อยากจะ bye bye เธอจะ bye bye ทำให้ใจสลายไปหลาย
ก็รู้ว่ามีเสียงต่อต้านฉันน่ะมากมาย ในแววตาของเธอมันฟ้องว่าฉันควรไป คำพูดของใครใครที่ตะโกนว่าให้พอสักทีแต่ฉันก็ยังทำเป็นไม่ได้ยิน ก็รู้ว่ามันดื้อด้านที่ยังฝืนอยู่ตรงนี้ก็รู้ว่ามันไม่มีความหวังใดๆแต่จะให้ทำไง กับตำแหน่งนี้ ในหัวใจ ถึงใครจะไล่
ก็ไปล่าบอสมานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมกันว่าเราล่าบอสมาเนี่ยนะครับ จะได้ของดีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูก่อน อ่ะ อันนี้กดก่อนเลยนะ ได้ตัวนี้บางทีก็ได้เคยเคยฟุกได้สองพันเลยนะ อ่า ความดีนะครับ <laughs> มาไล่กันเลยนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้ากล่องนะ มี อ่ะ ตัวนี้อีกหนึ่งร้อยอ่ะ <laughs> เป็นสองร้อยละ อ่ะ ได้อะไรดีๆบ้างมาลุ้นกันครับ ยันสิบ ยันห้า โอ้โห อย่างเกลือ หนึ่งจุดห้าล้าน อ่ะเกลือนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือล่าบอสตอนเช้านะ รอบนี้รอบแปดโมงนะครับ <laughs> ตื่นมาก็ตีบอสก่อนเลย อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ